ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา 53 นะครับ โจทย์กำหนดให้เมทริกซ์ X เป็นเมทริกซ์ที่สอดคล้องกับสมการนี้ก็คือเมทริกซ์1 -2 4 3 บวก 4 คูณเมทริกซ์ x มีค่าเท่ากับ 2 1 -2 0 1 3 แล้วก็ 3 2 1 4 -3 1 คูณกันอยู่ แล้วค่าของ det 2 x transpose คูณกับ x บวก x transpose เท่ากับเท่าใด โอเค พอพี่แบงค์เห็นคำถาม พี่แบงค์ก็เลยจะต้องไปนึกถึงกฎของ det เลยปะกฎของ det มี 5 ข้อ มีอะไรบ้างครับ det ของ a คูณ b สามารถกระจาย det ออกมากลายเป็น det a คูณ det b ได้ det ของค่าคงที่คูณ a มีค่าเท่ากับการดึงค่าคงที่ออกมายกกำลังมิติ แล้วคูณกับ det a n คือมิตินะครับของ a 3 คือ det ของ a transpose มีค่าเท่ากับ det a 4 คือ det ของ a ยกกำลัง n สามารถดึงค่า n ออกมาข้างนอกได้ 5 det ของ a inverse มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน det a มันมาเป็นชุดอย่างนี้นะครับ พยายามจำให้มันเป็น pattern โอเค พี่แบงค์เห็นตัวนี้ เห็น det ของ 2 x transpose วงเล็บ x บวก x transpose พี่แบงค์ใช้กฎดึงเลข 2 ออกไปข้างนอก ตอนนี้ x เป็นเมทริกซ์ขนาดเท่าไหร่รู้ไหม การที่เมทริกซ์จะบวกกันได้ มันต้องมีขนาดเดียวกัน ถ้าฝั่งนี้คือ2คูณ2แปลว่าฝั่งนี้ x ก็ต้องเป็น2คูณ2ด้วย ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นยกกำลัง2ไม่ใช่4นะครับ มิติคือเอามาแค่ตัวเลขตัวเดียวนะ แล้วข้างในนี้ก็เลยเหลือ det ของ x transpose คูณอยู่กับ x บวก x transpose แต่ตัวนี้คูณกันอยู่นี่ พี่แบงค์กระจายการคูณได้ไหม ก็กลายเป็น det ของ x transpose คูณกับ det ของ x บวก x transpose 2กำลัง2ก็ได้ 4 แล้ว det ของ x transpose ก็คือ det x ธรรมดาถูกไหมอย่าไปเผลอกระจายการบวกนะครับ det ไม่มีการกระจายการบวกนะ พอถึงตรงนี้พี่แบงก์ก็ตันละว่ามันทำอะไรต่อไม่ได้ โอเคไหมครับทำอะไรต่อไม่ได้ต้องเก็บไว้ก่อน เพราะไม่มีการกระจายการบวก ยังไงก็ตามพี่แบงค์จะต้องมาหาตัว x ตัวนี้ให้ได้ จากข้อมูลที่กำหนดให้พี่แบงค์ขอลบฝั่งนี้ทิ้งแล้วกันนะ พอใช้ข้อมูลไปแล้วนะครับใช้กฎต่างๆไปละ พี่แบงค์จะมาหา x อะ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ก็คือเมทริกซ์1 ลบ 2 4 3 บวกกับ 4x มีค่าเท่ากับเมทริกซ์2 1 ลบ 2 0 1 3 คูณอยู่กับเมทริกซ์3 2 1 4 ลบ 3 1 ตอนนี้ตัวข้างหน้าเป็นเมทริกซ์ไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับ2แถว3หลักคือ2คูณ3เมทริกซ์ข้างหลังล่ะมี3แถว2หลักแปลว่า3คูณ2ดังนั้นนั่นหมายความว่าเวลาคูณกันออกมาตัวเชื่อมต้องเท่ากันก่อนแล้วผลลัพธ์ออกมา ก็กลายเป็นเมทริกซ์ขนาดที่เหลืออยู่ก็คือ2คูณ2แล้วทีนี้ทางฝั่งขวามันกลายเป็น1 ลบ 2 4 3 บวก 4x อยู่ พี่แบงค์เริ่มคูณเลยนะครับตัวนี้เวลาการคูณก็เอาแถวที่1คูณหลักที่1นอนคูณตั้ง2คูณ3ได้6 1คูณ1ได้1ลบ2คูณลบ3ได้6นะครับหลังจากนั้นก็เอาแถว1ไปคูณหลักที่2 2คูณ2ได้4 1คูณ4ได้4ลบ2คูณ1ได้ลบ2ถัดมาก็คือเอาแถว2ไปคูณหลักที่2หลักที่1ขอโทษครับ ก็เลยกลายเป็น0คูณ3ได้0 1คูณ1ได้1 3คูณลบ3ได้ลบ9ถัดมาคือเอาแถว2ไปคูณหลักที่2ก็เลยกลายเป็น0คูณ2ได้0 1คูณ4ได้4 3คูณ1ได้3เพียงเริ่มบวกเลขนะครับรวมกันฝั่งนี้6บวก1ได้7 7บวก6ได้13 4บวก4ได้8 8ลบ2ได้6 0บวก1ได้1ลบ9ได้ลบ8 0บวก4ได้4 4บวก3ได้7โอเคนะครับแล้วฝั่งนี้ก็คือ1ลบ2 4 3บวก 4x พี่แบงก์ก็ย้ายตัวนี้ไปลบ 4x ก็เลยกลายเป็น13 6ลบ8 7ลบอยู่กับ1ลบ2 4 3เพราะฉะนั้น ตัวนี้ 4x ก็เลยมีค่าเท่ากับ13ลบ1เหลือ12 6ลบกับลบ2 เอาตำแหน่งต่อตำแหน่งกระทำกันนะครับ6ลบกับลบ2กลายเป็น8ลบ8ลบกับ4กลายเป็นลบ12 7ลบกับ3กลายเป็น4หลังจากนั้นพี่แบงค์เอา4ย้ายไปหาร เอา4หารตลอดทุกๆตัว ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น3 8ก็เลยกลายเป็น2ลบ12ก็เลยกลายเป็นลบ3แล้ว4ก็เลยกลายเป็น1โอเคไหมครับ ทีนี้ตัวนี้เราจะหา det ของ x พี่แบงค์หา det ของ x หาไงดี det ของ x อ่ะมาเริ่มหากัน det ของ2มิติหาไม่ยากหรอกก็เอาคูณลงก็คือ3คูณ1ได้3ลบกับคูณขึ้นลบ3คูณ2ได้ลบ6ดังนั้นมันคือ3บวก6ก็คือ9แต่เดี๋ยวเราจะต้องมีการหา x บวก x transpose ตัวนี้ งั้นพี่แบงค์ก็ไปหา x บวก x transpose มาก่อนละกัน x บวก x transpose พี่แบงค์ก็ต้องสร้าง x transpose ขึ้นมาก่อนปะ x transpose คือการสลับแนวนอน โอเค เดี๋ยวรับลบไอ้สีเขียวนี้ทิ้งก่อน คือการสลับแนวนอนมาเป็นแนวตั้ง ก็เลยกลายเป็น3 2 ขึ้นมาอยู่ แล้วก็เอาลบ3 1 ตามมา ดังนั้นถ้าเอา x บวก x transpose ก็คือ3 2ลบ3 1 บวกอยู่กับ3ลบ3 2 1 3บวก3ได้6 2บวกลบ3ได้ลบ1ลบ3บวก2ได้ลบ1แล้วก็เอา1บวก1ได้2แต่ถ้าเราอยากจะหา det ของ x บวก x transpose ก็เลยต้องกลายเป็น det ของ6ลบ1ลบ1 2คูณลงได้12ลบกับคูณขึ้นคูณขึ้นได้1ดังนั้นก็เลยได้11โอเคนะครับหลังจากนั้นพี่แบงค์เอามาวางแทนค่ามันก็เลยกลายเป็น4คูณ9คูณ11ใช้วงเล็บดีกว่าเนาะ4คูณ9คูณ11 4คูณ9ได้36 36คูณกับ11ถ้าลองคูณเลขดู36คูณ11ก็เลยได้36 36ก็เลยได้396ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบ396ครับ